ในช่วงนี้ผู้เจ้าต้องไปเล่นอยู่นา
มันหนาวเด้อค่ะหัวหน้า ไปเฮ็ดหยัง
เออ ผู้ใดมาสอดส่อง
ให้บอกเพิ่นว่าจั่งใดล่ะหัวหน้า
เออ อย่ามาเผานากูเด้อ
คันแทมันฮก คันเพิ่นหวังดีเด้อค่ะ
การเผาที่เกิดจากการกระทำของเกษตรกร
ไผน้อเกษตรกร
เกษตรกรคือเฮานี่นะ
คันเพิ่นว่าจูดคันแทไล่หนูซื่อๆ เด้อค่ะ
หรือใช้ หรือก่อให้ผู้อื่นเผาในพื้นที่การเกษตร
เผาแล้วได้ไร่ละพันบ่คะ
ท่านสิบ่ได้ 2 ปีซ้อน ประมาณนี้เด้ นี่ตามประกาศเนี่ย เออ ว่าแต่ถ้าผู้ใดถิ่มกอกยาใส่ เจ้าก็ผิด ฉะนั้นแล้ว ไปเผาแน่เด้อ ผู้อื่นเผาก็ผิดเนี่ย ภาษาประกาศเนี่ย
สรุปว่า
สรุปแล้วคันไขความออกมาว่า ว่าแต่เป็นนาเจ้าของ ไผเผามันเกิดเพลิงไหม้อยู่หั่นผิด
มาซ่างว่าแท้หัวหน้า
เออ 2 ปีไม่ได้ เออ โอเค นี่คือประกาศของจริงได้ค่ะ นี่ของจริง
มีช่วงเวลาคุมเข้มบ่คะหัวหน้า
17 มกราถึง 31 พฤษภา 68 จนว่าฝนลงพุ้นล่ะ
ว่าจั่งใดบัดนี้พี่น้องเฮา
หยุดเผาเราทำได้ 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 เย้